ดักมาท่านดอกเขาจะไปบอกว่าที่ว่าอันนี้ก็ประกาศแล้วไอ้โหพ่อแม่พี่น้องไปเลยครับไปไงไปกับผมไปกับผมเดี๋ยวผมจะพาไป
ฮะ เอ้า บ่ประกาศพี่น้องสิฮู้บ่
ในที่สุดเขาก็หู
เออเออ
แต่เลยไม่ไป
บ่ได้ไปเนี่ย
ก็แล้วเขาผิดพลาดเองเขา
แน่
แล้วมันบอกให้เขา
เฮาต้องเฮ็ดแบบนี้แม่นบ่
เขาต้องเห็นแบบ
สิไปใส่แบบไปใส่
เขาต้องให้คนอยู่หันเขา
ไปแบบขอมดำดินเลย
เขาต้องให้คนอยู่หัน
เออเออ
ไปเบิงไปแย่งแล้วก็บอกข่าวมาเขามีโทรศัพท์ไม่หรอกเขาก็บอกกันเอ้าจะมาทางนั้นเด้อพวกนี้ตำรวจมันอยู่นี่
เออ เออ เออ
พวกนี้ภาษีพวกรัฐรถมอเตอร์ไซค์เขามาทั้งนั้น
เออ เออ
มันหลักเอาคนเขมรเขามาขายศาสตร์อยู่นี่เต็มอ่ะ
ลุงเรียกหูบอมื้อนั้นคนนำทีมอาจารย์มอมตอนแรกตัวข่อยก็สิได้ไปน้ำเพิ่นเด้แต่เสียสละมื้อนั้นอาจารย์มอมไปอาจารย์ชวัฒน์ก็เสียสละให้ทีมงานช่างภาพไป
ใช่ ใช่
สู้ตายมันบ่พาลงไปเบิ่ง
มันจะพาไปยังพวกนั้นมันจะแต่งพวกบ้านปลาไหลทั้งอื่นมาใส่เสื้อมันต้องไปพูดถึง
เออ เออ มันขว้างหินใส่ซ้ำ
มันมาด่าพวกเฮาเห็นบอกมันมาเปิดอารมณ์มาแข่งกันจะตึงตังตึงตังผมว่าว้ายผีบ้าแล้วว่าพวกไม่หัวหลงไม่ต้องคนหูหนาจ้ะน่ะ
เออ เออ เออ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 
พวกเศรษฐีพวกคุณนายใหญ่ๆอยู่แถวนั้นน่ะพวกเจ้าของโรงหลอกโรงแรมพวก
เนี่ย อ๋อ
บอนการพนัน
เออ สั่นเดี๋ยวเขาสิให้ลุงคุณลุงเมื่อยแล้วก็หยุดเป่าเดี๋ยวเขาคุยกันเนาะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวลุงสิเป็นลมก่อนอ้าวขอบคุณลุงหลายๆเฮาก็ตบมือให้จังหวะเฮาก็มั่นในตอนแรก
บ้านเดียวผมกับเปาเป็นแน่อยู่
เนี่ยแน
เนี่ยว่าบอกได้บอกยังไงผมอยากให้เพิ่นเป่ามากกว่าผมจีว่าขึ้นจีว่าดีกว่า
่ เอออ่ะ เดี๋ยวเฮาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงพอเวลาเฮาก็มีน้อยหน่อยเนาะ
อ้าว ครับครับครับ
มื้อนี้มัน
มันกระทันชิด
ก็จะบ่เป็นหยัง
ผมมาถึงก็ฝนตกมันนี่มันก็ลำบาก
บ่เป็นหยังเอาลุงเฮาต่อ หลังจากที่เฮาไปมื้อนั้นแล้วอาจารย์มอมกับพาเฮาลงพื้นที่จริงบ่ได้
ครับ ครับ
มีน้ำซ้ำเฮาเปิดเวทีทั้งนี้ เว้าไปทั้งโน้น
พวกนั้น
ทั้งโน้นก็
มันก็เปิดต่อต้านเฮา
เปิดต่อต้านพ่อมันสิขว้างก้อนหิน
เอาคนพวกนี้เองไอ้พวกที่เป็นหมู่พวกครับ
เออ เออพวกใดนี่
พวกนี้แหละไอ้พวกที่ไปบอกซื้อมาพวกนี้คือพวกของเขานี่แหละ
เออ อ๋อ
มัน
ในทุนน้ำแน่
เอาเงินงบประมาณ NFL ลงไปสร้างบ้านนะเอาให้แต่ได้แต่พวกมันน่ะที่มันเอาพวก
เออ เออ นี่ ผู้บ่ลุงสำคัญมื้อนั้นน่ะ เขาบอกว่าทางการเด้มื้อนั้นน่ะทางการมาจัดการเฮ็ดพวกเฮาน่ะบ่แม่นผู้อื่น
ก็ทางการนั่นล่ะ
เฮาก็เลยงงว่าเอาตกลงพวกข่อยสิไปเบิ่งความจริงคือบ่ให้ข่อยไปเบิ่ง
<laughs> มันกระยานหู
อาจารย์มอมก็ผิดหวังกลับมามื้อนั้น
เวลา อันนั้นนะเวลา
เออ เออ
ผู้ที่ นั่งอยู่เผาได้ไส้แดนนี่เฮ็ดตาบ่หูตาบ่เห็นแถมยังมาเป็นใจให้มาพวกมัน
เออ เออ ให้เขาอีก
ให้เฮาเขาอีกเฮาก็สิไปต่อสู้จังไดเขาหลายเขาเมียอูจับ
เออ เออเขาก็มดแห้งจนมันเขาก็เลยยกเวทีมาเขาในเมืองมาในเมืองก็โอ้
นั่นล่ะเพิ่นว่าการกระทำจังสี่มันบ่งบอกเจตนาล่ม
ลุงเอ้ย
ในคนที่มันอยู่หันล่ะเพราะว่ามันเข้ากับพวกเขา
เออ เออบ่รักษาบ้านเมือง
เอาความขี้หายความเดือดร้อนมาสู่
เออ
ประชาชนอยู่แถวชายแดนว่าแม่นเขาบ่ตกทุกข์ได้ยากนะ
อ่า อ่า อืม
มันหา บอกง่ายๆคือคล้ายๆก็ว่าเขาที่เอาคนของพวกข้าราชการนี่ล่ะในจังหวัดนั่นน่ะในบ้านในอำเภออารันน่ะในอำเภออารันน่ะเขตบ้านหนองบักมุนบ้านหนองจานบ้านป่าอ้อยเราอันนี้บ้าน
อืม เออ อ่า
บ้านไอ้หนางหนองยาป้องกระจาหินนั่นก็ร่วมกันเนี่ยต้องถามเล่า
น้องอย่าป้อง เดี๋ยวสิถามเรา
ลูกจุนจนสมัยนั้นจนลูกจุนขาขาดพาลูกจุนไปมันยังไปบังคับลูกจุนอีกต่างหากเนี่ยมันบอกไม่หรอก
เอ้า มาตรงลุงท่องสุกเบิง ลุงท่องสุกกล้วยหอมเอ๊ะที่นั่นสกุลเรามานากล้วยหอมเนาะเพราะว่าข่อยเอากล้วยไข่ว่าง
โอ้ยกล้วยหอมกล้วย
<laughs> ข่อยบ่มีกล้วยหอมไปไง
โอ้ยกล้วยยางกะ
ข่อยแล้วกล้วยไข่ว่างให้
กล้วยยางกับมันก็หวานคือกันเบิด
อ่ะ คุณลุงท่องสุก มีอันมือนั่นที่เฮาลงไปน่ะเป็นหยังชาวบ้านคือว่ามาซอยเบิ่งพวกเฮาเนี่ยเฮาไปตั้ง400-500 คน
ลุงนี่จักหูบ่หูเลยตอนนี้เพราะว่ามันยังบ่
กลับเอาคนมาต่อต้านเฮา สิขว้างก้อนหินใส่หัวกันมื้อนั้นน่ะ เอาลุงบ้างเขียนก่อนก็ได้
คือบ่คือบ่เฮ็ด
เอาลุงเป็นคนแถวนั้นในเมืองหูว่าอาจารย์มอมอาจารย์ชัยวัฒน์ลงไปเบิ่งไปค้นหาความจริงให้เป็นอย่างชาวบ้านคือบ่มาร่วมมือกับเฮากลับไปร่วมมือกับฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่ง
มันน่าสิเฮ็ดเลย
ลุงเป็นอย่างไรแน่มื้อนั้นลุงอยู่ไสลุงต้องสุขอยู่ไส
ผม อยู่บ้านล่ะ
อยู่บ้าน
ครับ
บ่ฮู้ซะว่ามื้อนั้นคนไทยเขาสิไปเบิ่งความจริงให้
บ่ บ่ฮู้
บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้
แล้วได้
เจ้าบ่หูหยังดอกไอ้พวกที่เขาเอาเงินไปให้แล้วเอาเงินไปให้พวกที่มันไปมาน่ะนะ
เนี่ย
นะ
สบายว่าเราเห็นเงินเราก็ธรรมดาผู้ใดก็คือกันเราพ่อใหญ่เรียก
บ่เป็นแล้วเราบ่ได้เอา
แล้วบ่ได้เอาบอกพ่อใหญ่ต้องสูบ่ได้เอา
บ่ได้ บ่แล้ว
บ่ได้เอาคือบ่ฮู้เรื่องกับเขาเลย
แต่พวกอื่นเขาเอาพวกเขา
นี่
คนดีๆมันก็มาให้ดอก
แน่
มันให้แต่พวกมันพวกชั่วๆนั่นล่ะ
เขาบ่ชัวดอกเพียงแต่ว่า
เขาบ่ดีนำเฮา
เขาบ่ เข้าถึงข้อเท็จจริงเพราะว่ามื้อนั้นเดี๋ยวข่าวว่า
โอ้ อย่าชั่วเขาชั่วกับบ่ถึงเนาะ
ว่าเขาชัวบ่ถึงเขาบ่ฮู้ข้อเท็จจริงอย่าไปมาเขาแม่คนบ่ฮู้ข้อเท็จจริงเขาบ่ชัวดอก ปัตตานี่
คนเขาดี
มื้อนั้นลุงฮู้บ่ ตอนที่เฮาปราศัยภาษากลาง มันยิ่งด่าเฮาขนาดเลยเพราะข่อยเอาภาษาบ้านเฮาคุยกับเขา เขาอ่อนลงเด้มื้อนั้นเขาฟังเด้
อ่อนโลกนี้
แสดงว่าพี่น้องเฮานี่เริ่มเข้าใจเพราะว่าเดี๋ยวข่าวว่ามือเฮาไปมื้อนั้น หาว่าเฮาสิไปเอาที่ตรงนั้นบอกอาจารย์มอมเราจะไปเอาเห็นหยังที่ตรงนั้น
ใช่
ไปออกข่าวว่าเฮาสิไปแย่งที่บอก
เดี๋ยวนี้ก็สีอ่อนนี่มันเป็นอย่างที่ไหนนี่
เป็นจังไดเป็นจังไดคืออ่อนลง
ก็ท่านเขาต่อต้านพวกเขมรเขามามันต่อต้านเพราะว่าสามารถบ่สามารถขามข้องที่มะคุดนี่ได้มันถ้าจะสร้างสะพานให้ขาไปจึงบอกกัน่ได้บอกว่าต้องทำสะพานให้คนข้ามไปทำในที่ของตัวเองได้
นี่ โอ้ นี บาดเป็นบ้าบ่
มันเป็นอย่างที่นะจึงว่ามันป่าบ่ผู้ว่ามันเป็นหอดผู้ว่ามันเป็นที่
มันกินหยังผิดบ่ เพราะมันกินของผิดบ่
มันจะกินสงสัยมันจะมีกินของหวานที่ของข้าว
ของหวานบ่
เพราะว่าขางบ้านนั้น
มันเป็นแบบกระดาษบ่ของหวานเพิ่นกินกัน หรือมันเป็นแบบกล้วยข่อยเอามาว่าง
เนี่ย ต้นนี้มัน เป็นของที่ลึกซึ้งมันติ
นะ ในลึกซึ้งบ่
ลึกซึ้งที่เฮามองเห็นดอกคนสำนึงพ้นที่บ่มีปัญญาที่มองบ่ออก
เนี่ยอ๋อกินแล้วมันติดคอ
ที่ข้อเว้าบ่ออก
บ่ออกอึกอึกอึกชาวบ้านสิว่าจังไดก็บ่สนใจ
บัดที่นี่
แม่นบ่
คันเฮาที่ว่า บ่ได้เพราะว่าบ้านเมืองมันเกิดเดือดร้อนย้อนมีคนมาซับซอ
เออ เออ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 
มือบ่ทำแต่ปากใส่ลายให้คนใดบ่ถือกัน
เออ แมนแมนแมน
บัดที่นี่ผมก็ได้จึงใส่ความคิดว่าเอ๊ะที่พาลุง
เออ เออ
เพิ่นนี่มาหาเป่าแค้นเบิ่งก่อนนะ
เออเออ เป่าแค้นยางน้ำถนนบ่
เป่าแค้นแล้วก็สิซอยซาด
จากเดี๋ยวเป่าแค้นจากหลักหนึ่งบ่ไปถึงหลัก73เลยบ่
ว่าสิเป่าแค้นนะจัก บ่สิเป่าไปหันมันหมายเขาเป่า
นี่
มันยังห้ามว่าขนาดเป่านั้นรถไฟนะ
นี่
มันเห็น
นี่
ไล่ที่เขาเปิดปิดไปนะ
เออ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 
เป่าพูด
เออ
คนไทยรักชาติมันจะบอกมือเป่ามึงจะลงไปเป่าข้างล่างไหมมันบอก
เออ โอ้ตายตาย
ไอ้คนรถไฟเอง
คนรถไฟแท้ๆ
มันยังด่าเลยเขาก็เลยจำมาได้
เอ้าเดี๋ยวคอยฝากให้ลุงเพราะว่าคอยทำงานอยู่กับพวกเสียงกรรมกรฝากถึงพี่น้องชาวรถไฟนะคะคุณลุงทองสุขจะไปเป่าแคนแล้วก็มีลุงเรียบบรรยายเรื่องการเสียเนี่ยท่านทำไมไปว่าลุง
นั่นใช่
เสียงกรรมกรเพราะท่านทำงานรถไฟดิฉันเป็นตัวแทนท่านมา
พอคนนั้นผมยังจำชื่อได้เด็ดขาดเลยคนคนนั้น
ซื้ออย่างเขียนมา
สมปอง
สมปองโอ้ยซื้อในยินอยู่เด้อ
เจ้าสงสัยสิเกษียณไปละเพราะมันสอง
นี่
หลายมือละ
นี่ได้หลายมือแล้วบ่หลายมือหลายปีเออ
หลายปี แต่ขอนมาถึงคนนั่นล่ะ
โอ้
มาผู้เดียวเขามาผู้เดียวเขาเป่าแค่
เออเออ เออเออ
เอ้า มึงจะเป่าให้ใครร้องมันรบกวนชาวบ้านว่ะจุฬามันล่ะ
เออ
เอ้าก็เลยเช่าผมเป่าเขาจะหาข้อมูลก็เลยว่า
เจ้า เอาแบบไหม ลุงเรียบเจ้าเอาแบบไหมเจ้าไปเป่าไอ้ตรงตีนบันไดสลักกลาง ผู้ใดสิมาติดต่องานผู้ว่าตรงนั้นเป่าให้หูเลยว่าดินแดนกำลังจะเสีย
แล้วมือนี่จะไปบ้านน้อยปลาไหลถึงวันที่8นี่ผมตกลงกับเขาแล้วผมจะไปขยายความตัวนี้
นี่ นี่ลูกก็ต้องสุขจะไปกันบ่ เออ
พอไปในงานบวชนาค
เออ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 ดีเว้ย
งานบวชนาคแล้วเขาเชิญผมไปเพราะเขาเห็นว่าผมเป่าแค่นะ
เออ เออเดี๋ยวที่ไปเป่าเรื่องนี่
เนี่ยผม เดี๋ยวที่ให้ ว่าง่ายๆคือให้ผู้สื่อข่าวไปเบิ่งก็ได้ถ้าผมทำผมผิดอย่างอยากให้ไปเบิ่งจริงๆเลยแล้วไปถ่ายเอาบอลที่มันขุดเขามาและที่ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นเบิดทุกคนเลยบ่เห็นผมผู้เดียวมาบอกสิเขาสิบ่เชื่อ
เออเออ เออ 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 สมมติว่าลุงคณะเป่าอยู่ตำรวจมาจับลุงไปล่ะ
มันสิจับอย่างเฮาเป่าแค่บวชนาค
เออเออแมนเป่าแค้นบวชหน้า
เฮาก็เว่าไปตาม พอเฮาเป่าให้คนนี่ซึ้งใจใน
อืม เออถูก
ประเพณีวัฒนธรรมอย่างเฮาเคยอยู่กับ
เออถูกถูก อืม
คนเฮาถ้าไปขัดขวางความเจริญของบ้านเมืองบ้านไปเขาจะไปซอย
เออ เออ
คนเฮาถ้าเว้าความดีเฮ็ดจังไหนมันก็สำเร็จ
แมน
เฮ็ดหยังงานทุกอย่างเวลาความซื่อสัตย์สุจริตนี่มัน ไปที่ไหนก็อยู่ได้ทุกที่ไปไหนก็สะดวกทุกทาง
เออ
ทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่างเพราะฉะนั้นผมจึงเอาความมวลซืนว่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังให้มันเข้าใจ
เออ อืมอ่า
บ่แม่นเฮาสิมาเว้าเล่นๆเว้ากันเป็นการเป็นงานบ้านเมืองเกิดเดือดร้อนย้อนมีคนมาซับซอ
อืม อืม
มือบ่ทำคำปากใส่ลายให้คนใดบ่ถือกัน
ไอ้ยาเออแมน
ผิด จารีตประเภทนี้เบิด
เออแล้วต้องลงที่เซิร์นอาจารย์มอมอาจารย์ไสวัดลงไปพื้นที่อีกบ่
อยากให้อาจารย์ชัยวัฒน์หรือผู้มีอำนาจต่างๆลองไปเบิ่งกันบ่เป็นความจริงอย่างผมบอกเลยคอยว่าด่าผม
เออ
ว่าลุงนี่ไปใส่ข้อมูลยังไงใส่ผิดในช่องนี้
นี่ ไปเถอะนี่บ่มีหินมาปิดถนนนะ
โอ้ยไปให้มันปิดรอดที่นี่ผมเพราะว่าบ้านเฮานี่มาช่วยกันแล้ว
นี่
พ่อพวกเจ้าของที่ต่างๆขามจะไปทำหน้าอยู่ขามข้องมาเป็นคุดนี่
อ้าว
บ่ได้
ถ้าแน่จริง
ประเทศถ้าแน่จริงให้มึงมาปิดอยู่หันวะ
บ่แน่จริงข่อยบ่เอาตอนปิดถนนแหละตอนนี้ข่อยกำลังอยากได้ซื้อพี่น้องสาแก้วทั้งหมด เอามาส่งอาจารย์มอมภายใน
อันจังนี้มันต้อง
2-3 มื้อนี่ได้บ่
จังที่มันต้อง
ลุงเรียบ อย่าต้อง
เข้าถึง
เข้าถึงเลยบ่
คือว่า คนเฮาที่ไปซื่อๆนี่บ่ได้ไปว่าจะปากซื่อเขาบ่เชื่อพวกนี้มิแต่เอาเงินยัดไว้อ้าปากบอก
พวกข่อยบ่มีเงินนะมีแต่ความจริงใจเห็นบอกมาอยู่สนามหลวงนี่นะ
เนี่ย จริงๆใช่มาอยู่นครศรีเหลืองหนึ่งมันหลายอยู่แต่ที่นี่ไปอยู่พุ่น คนของเขาหลายกว่า
บ่เอาความจริงบอกเขาบ่
มันบ่หาเอาบอกความจริงบอกเขาแล้วเขาก็มีประจักษ์คนเนาะมีประมาณทั้ง 40-50 คนละมือนั่น
เนี่ย
ที่พวกเราพวกลุงจูนลุง
ลุงยังแน่
ลุงน่วย
ลุงน้อย
พวกลูกลุงน่วยพวกไอ้ที่มาเสียดินแดนมานานละที่ว่าเล่าเสียมาแต่ก่อนนะเราไม่ได้เสียได้แต่คนทางการเพิ่นไปหาแหวว่าค่อยๆว่าค่อย
บอกค่อยๆบอกค่อยๆจะบอกดัง
ว่าค่อยๆยาวดังเนี่ยคนที่เห็นหลาย
เดี๋ยวพวกแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินมันหู เดี๋ยวมันสิลงมา
นี่มันหูอยู่แล้วหูตั้งแต่ปีนั้นแหละล่ะแต่
สงสัยเขาสิย่านอาจารย์มอมก็อาจารย์ชัยวัฒน์หลายแล้ววะ
มันยานมากปีนี้
ย่านเขาเปิดเผยคุดคุยมัน
ใช่มันคุยบ้ามันก็แก้ตัวอยู่เพราะเราพวกนี้เข้าต้องระมัดระวัง
แกบ่ออกดอกตอนนี้เพราะว่าเขากำลังสิเข้า5 ล้านแล้วนะลุงหูบ่
โอ้
5 ล้านคนนี่ว่าไม่ธรรมดาเด้อลุง
โอ้ไม่ทันเฮากำลังเฮาก็หลายทีฉะนั้นผมก็อยู่ได้แล้ว
ว่าสิเอิญมาเต็มสนามหลวงบัดตานี่ย่านว่ามีเขาเลี้ยงเขา ก็เลยเอาพวกประมาณก็แล้วกันเชิญพี่น้องมาสนามหลวง
แต่ซ้ำนี่ก็คันได้ยินเสียงแค่เสียงหมอลำนี่ก็พี่น้องคงสิสำนึกหูเลยได้
เอาให้ลุงเอิญพี่น้องสักแก้วมา
พี่น้องครับ พี่น้องสักแก้วผมว่าขอกราบแล้วครับผมก็เป็นคนหนึ่งคนไทยที่กันมาอยู่ จังหวัดสระแก้วโดนแล้วคืออยู่แถวอรัญผมมาหากินอยู่หันหาทำงานเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เพื่อช่วยเหลือชีวิตของผมเองนะแต่ผมไม่อยากเว่าเรื่องเก่าเรื่องหลัง เว่าเรื่องเก่าเรื่องหลังมันก็ผิดใจผู้เพิ่นมีอำนาจเท่ากับพี่น้องเฮาซอยกันดีกว่าซอยกันคือพูดความจริงซะคือมือนี้มันเป็นความจริงแล้วพี่น้องที่ได้เข้าใจในเรื่องความจริงว่าประเทศชาติบ้านเมืองเฮาต้องอย่าเอาประโยชน์ส่วนตัวมาก่อน
จ้ะ ค่ะ
นี่เอาประโยชน์ส่วนร่วมมาใส่กับพี่
จ้ะ
น้องแล้วจะคงสี จะเลื่อนไปหนา
จ้ะ
ต่อไปนี่ผมบอกกับบ่มีหยังที่ฝากให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องฟัง
จ้ะ จ้ะ ค่ะอ่ะ
คือผมนี่เป็นคนซื่อตรงมาตลอด
อืม
ไผเหลียวเห็นผมกับสัญลักษณ์เป็นพอฤาษีแต่ผมบ่ได้ฤาษีตาไฟหรอกฤาษีมื่นตาขึ้นมีแสงสว่าง
เออ อ่า อ่า อ่า
ให้ความหู
ตาแจ้งแล้ว
ตาแจ้งแหละแต่สว่างอะล่ะผม
ค่ะ อืม อ่า
หูตั้งแต่ข้าวอาจารย์พ่อไปอาจารย์ ให้ผมไปหูก่อนเลยตอนนั้นผมหูมาเหมือนผมเข้าใจอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในลักษณะนี้
เอาจังสิลุงเลียบ
เอา
งวดหน้าสิเซิร์นลุงเลียบมาอีกมื้อนี้เวลามันหน่อยเพราะอีหยังบ่เมื่อแต่ฝนตกใหญ่กองลำบากเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยมันกับแม่แหละธรรมดา
อ่ะ
วันเวลาไม่ค่อยใคร
ขออนุญาตอ่านไล่ซื้อพี่น้องบริจาคเอาไปงวดหน้า
ครับ
อันนั้นลุงเด้อสิเซิร์นมาอีก
ครับผม
ครับครับ
ถ้าตามใดยังอยู่นะถ้าบ่อยู่กับตัวไผตัวมันนะ
ครับ ตัวนี้มันก็แล้วแต่ว่าภาษาขี้เกียจ
<laughs> ตัวนี้ ก็แล้วแต่เนาะอ่ะ รายชื่อผู้บริจาคสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องถึงแม้ท้องฟ้าจะมืดครึ้มมากพี่น้องก็ นำสิ่งของมาบริจาคอาจารย์อำพรรักษาสุข 1,000 บาท คุณอนันต์ตันวิไล500 บาท คุณพิสุทธิวันกังวลไกล 2,000 บาทคุณมานพ สุวรรณนิคม100 บาทคุณสุชาติศักดิ์เจริญ100 บาทคุณหญิงจารุวรรณเมนทกาพี่น้องเคยได้ยินชื่อนี้หรือเปล่า ได้ยินแล้วตบมือ คุณหญิงจารุวรรณเมนทุกา 1,000 บาทนี่ท่านเจออาจารย์หม่อมโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะถ้ารู้เนื้อรู้ตัวมากกว่านี้นะคะ คุณสานิตแล้วก็คุณทิพวรรณเพชรมณี 1,000 บาท รองศาสตราจารย์ทิพาพรพิมพิสุทธิ์และอาจารย์บวรนะคะ 5,000 บาท จากมหาลัยรามคำแหงคณะรัฐศาสตร์ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะฝากมาผ่านอาจารย์หม่อมดิฉันได้รับเรียบร้อยแล้วก็ไปเป็นค่าเครื่องเสียงเรียบร้อยขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปซื้อข้าวให้ค่ะ คุณชวนชื่น จันทเบญจพัฒน์นะคะ100 บาทคุณราตรีเกิดผล100 บาทคุณชูศักดิ์การจนาสิริประเสริฐนะคะ500 บาทคุณวิรัตลีนะวิจารณ์500 บาท คุณสิริรัตน์จากเพชรบูรณ์ค่ะมาไกลน้องสิริรัตน์ 1,000 บาท ผู้ไม่ประสงค์จะออกนาม มาในขณะที่ฝนกำลังจะตกเรียนนั่งอยู่กับอาจารย์ชัยวัฒน์ท่านเดินเข้ามาเป็นกลุ่ม 20,000 บาทค่ะ คุณมนัสสุขศรี 5,000 บาทนะคะ คุณวันชัยเลิศประกิต 2,000 บาท คุณสิทธิชัย มกราพินันท์ 2,000 บาท ไม่ประสงค์จะออกนาม 2,000 บาทแล้วก็ บอกว่าเอาเงินไปเถอะชื่อไม่ต้องอ่านอีก 2,000 บาทค่ะ พันธมิตรเสาชิงช้านะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากท่านทำหน้าที่ท่านแต่เช้าจนกระทั่งเย็นไปนำพาเลทมาให้เราเพราะว่าพี่น้องเราฝนตกนอนเปียกแฉะกันตื่นมาเปียก